ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่30สิงหาคม2567นะครับ ครับมื้อนี้โปรแกรมพามาสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ15อาจารย์ดังนะพี่น้องเนอะ ครับ เมื่อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่28สิงหาคม267ลาวพัฒนาออก988239ครับเลขล่างก็ออก82เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง พิษเลยพี่น้องเนาะ5 4 6มาตะเก่าตัวเดียวนะครับ เตรียมกับขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มก็ได้พามาติดตาม เบิ่งตำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ15อาจารย์ดังนะครับจะได้ตัวใด นะครับเนาะ สัตว์เนาะพี่น้องสัตว์นี่สัตว์เนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มเลยพี่น้องเด้อ เริ่มจากอาจารย์เหม่งนะพี่น้อง สัตว์เจนบ่ครับ อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งลูด7กับ3นะพี่น้อง7กับ3ครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง ครับอาจารย์เน้นที่73 75นะพี่น้องเนอะเลขบัวลายหาง93 95นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีพี่น้อง ครับเซียนนาดีบนล่างวิ่งลูด9ตัวเดียวนะพี่น้องเนอะ9ตัวเดียว ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะเน้นๆนะครับ29 49 59เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขบอลายหาง ครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อเซียนนาดีนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07พี่น้อง ครับปู07บนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่5พี่น้อง4กับ5ครับ ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้น50 51 52เนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮากับพิจารณามือเอานะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อบ้านสวนนะพี่น้องเด้อพ่อบ้านสวนงวดที่ผ่านมา93เข้าตัวกลับนะพี่น้อง ครับเอาเลขวิ่งบนล่างวิ่งรูด6กับ3พี่น้อง6กับ3ครับ บัดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม อย่าลืมได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานงวดนี้ขอแก้มือว่าซั่น ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ2พี่น้อง4กับ2ครับ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับเน้น42 46 47นะพี่น้อง เอาตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามือเอานะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ คอยเข่าคอยแตกปังๆนะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชได้พี่น้องเด้อ ปูโคราชบนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2 2กับ3ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้น72 62 02นะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามือเอานะพี่น้อง ครับ หาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด5กับ9พี่น้อง5กับ9 ครับ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้น85 95 55นะครับ เอาตัวมักสอบตัวเด็กเข้าก็จะลืมได้พี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ครับวันนี้ก็บนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง8กับ9 8 9นะครับ หาส่วนจับคู่พี่น้องเน้น81 82 3 8 3 9 1 9 2ครับตัวกันเฮากระเบิงไว้นำได้พี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา93เข้าตัวกันนะพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ได้พี่น้องเด้อ พ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งรูด4กับ0 4กับ0ครับ หาส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่53 54พี่น้อง ครับตัวว่าเน้นเฮามักเฮากับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะคอยเข้าคอยแตก ที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับ39เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7 6กับ7ครับ เอาบาทในส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะครับเลข3ตัวกระเบื้องไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับปูเน้นให้นะครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกเข้าตรงๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนชัยวาน บนล่างวิ่งรูด0กับ8พี่น้อง0กับ8 ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องเน้น83 84ครับเอามักตัวใดเขาก็พิจารณานะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเข้า93เข้าตัวกลับนะพี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้เขาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง ครับหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาก็เข้า39เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งลูด7กับ8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ เอาบานี้ส่วนจับคู่พี่น้องเน้น71 73นะพี่น้องเด้อ ครับตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าตรงๆปังๆอีกพี่น้องโศกๆกันมันเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่นี่หวยซองนะพี่น้องเด้อ หวยซองเงินแสนนะพี่น้องเข้ามาแล้ว3งวดได้พี่น้องเด้อเด้อ369นี่ ตัดเลนเอาพี่น้องนี่ วิ่ง6นะพี่น้องเนาะ6ครับ นี่ครับแต่มาจากพอใจดีได้พี่น้องเด้อหวยซองเงินแสนเขามา3งวดแล้ว แต่ว่าเป็นไห้มาเป็นแบบนี้นะพี่น้อง อันนี้คือโปรแกรมมาขยาย3669เอามักตัวใดเฮากับพิจารณาเมืองซับเอาพี่น้อง6ประตูนะครับเด้อ หวยซองเงินแสนนะครับ แคปหน้าจอครับผม เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อ ใจดีนะครับเนาะพ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปนะครับเอามาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง ครับเซียนหนองคายนะครับบนล่างวิ่งโลด8กับ9นะพี่น้องเด้อ8กับ9 8 9นะครับ เอาบานในส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ เน้น92 9 83พี่น้องเอาฉะนั้นแล้วเฮามักแล้วเฮาพิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะตกกันกับ72 73นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ ครับของพ่อแต้มกะ บนล่างวิ่งรูด7กับ8ได้พี่น้อง7กับ8นะครับเนาะ เอา7กับ8เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับพ่อแต้มเน้น8 3 8 7 3เนาะพี่น้องเนาะ เอาฉะนั้นแล้วตัวเก่า2ตัวเลยพี่น้องเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ อามาตัวเก่าอีกนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง นับคะแนนเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวคะแนนหน่อยๆก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ8นะพี่น้อง0มี2คะแนน1ไม่มีคะแนน2มี2คะแนน3มี3คะแนน4มี3คะแนน5มี2คะแนน6มี3คะแนน7มี4คะแนน8มี5คะแนน9มี4คะแนน ครับหลายกว่าหมู่คือ8ตัวเดียวพี่น้องลอง นะครับเนาะ ครับโปรแกรมเอาซ้ำนี่พี่น้อง เห็นนำกันเนาะครับเนาะ ครับลายหางลายกะ เบิ่งยากเนาะพี่น้อง เอาตัวร่องกะเบิ่งไว้ได้พี่น้องเด้อ7กับ9นะครับ เอาหัวนี้ขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อพี่น้อง ครับก็จะโชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เด่น8ตัวเดียวนะพี่น้องลอง7กับ9นะครับ เอาผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ ครับคอยเข่าเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งตัวเดียว นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆได้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไปพ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออก นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม